สวัสดีครับสมาชิก Line แอดทีเด็ด 91 นะครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัดติดแบงค์นะครับคืนนี้คือวันศุกร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกัน1คู่เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการพบกันระหว่างชานเก้เจอกับซุตการ์ดนะครับชานเก้นั้นฟอร์มปีนี้ไม่ดีเลยนะครับ5นัดที่ผ่านมาแพ้4แล้วก็เสมอ1นะครับ5นัดที่ผ่านมาเพิ่งมีแค่แต้มเดียวเองนะครับตอนนี้รั้งอยู่รองบ๊วยส่วนซุตการ์ดนะครับ5นัดที่ผ่านมาชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้1นะครับมีอยู่8แต้มถือว่าไม่ธรรมดานะครับตอนนี้รั้งอยู่อันดับ5ของตารางนะครับวันนี้ชานเก้ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับสภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับขาดแค่โอซานคาบักกองหลังเพียงคนเดียวนะครับที่ติดโทษแบนลงสามไม่ได้นะครับที่ตัวอื่นนั้นค่อนข้างครบนะครับในลูกวันนี้มีมาร์คอูดอามินฮาลิดเบเนโตรามันแล้วก็กอนซาโลปาเซนเซียนะครับเป็นตัวหลักส่วนตุ๊ตการ์ดเองนะครับวันนี้ถือว่าค่อนข้างครบเช่นเดียวกันนะครับไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นนะครับตัวเจ็บก็จะเป็นหน้าเดิมๆที่เจ็บมาก่อนหน้านี้นะครับส่วนในรุกวันนี้ใช้กอนซาโลกาโตรดาเนียลดิดาวีแล้วก็ซาซา คาลิสิตนะครับคู่นี้เรทเปิดมาเอาซุตการ์ดทีมเยือนนะครับต่อ 0.25 รบน้ำนะครับเนื่องจากซุตการ์ดนั้นปีนี้ฟอร์มดีนะครับอย่างที่บอกพวกเขาอยู่อันดับ5ของตารางเนี่ยที่ชานเก้นั้นอยู่รองบ๊วยเรท 0.25 ลบน้ำเชียร์ชานเก้ครับวันนี้ผมว่าชานเก้สู้ได้นะครับถ้าเทียบตัวผู้เล่นชานเก้ไม่ได้เป็นรองนะครับและที่สำคัญสถิติ head to head นะครับไปพลิกดูก็ปรากฏว่าชานเก้นั้นเหนือกว่าซุตการ์ดอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นวันนี้ชานเก้ได้เปรียบเล่นในบ้านไม่น่าแพ้ซุตการ์ดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP นะซัดก็ทักแชทเข้ามานะครับผ่านทาง Line แอด @tded90s นะครับเพียงแค่นี้ท่านก็จะได้ทัศนะดีๆและเว็บดีๆไว้ดูฟุตบอลกันนะครับคืนนี้ขอโชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ